อ้าว สวัสดีค่ะ มาสเตอร์ตัว
สวัสดีครับครูโบเก้ สวัสดีครับเด
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
กๆ
เอ๊ะ เมื่อสักครู่เห็นมาสเตอร์ตัวกำลังสงสัยหรือกำลังมองหาอะไรอยู่คะ
อ๋อ ผมกำลังตั้งใจฟังเสียงต่างๆที่อยู่รอบๆอยู่ครับและกำลังแยกว่าเสียงไหนคือเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและเสียงไหนที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองครับครูโบเก้
น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะครูบูเก้ทราบมา เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น เสียงลม เสียงฟ้าผ่า เสียงสัตว์ แต่เอ๊ะ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ มาสเตอร์ตัวช่วยยกตัวอย่างเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เพื่อเด็กๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ จะสามารถนำไปฝึกฟังและแยกเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติได้ค่ะ
ดีเลยครับครูโบเก้ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกกับวิชาดนตรีเรื่องการกำเนิดเกิดเป็นเสียงตอนเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติได้เลยครับ เด็กๆครับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราในตอนนี้ถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ใช้อำนวยความสะดวกของบางสิ่งสามารถทำให้เกิดเสียงได้ซึ่งจะมีความแตกต่างจากเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเช่น เสียงโทรศัพท์ เสียงของเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินเป็นวงกลม เสียงรถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่บนท้องถนน เสียงรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่บนราง เสียงเครื่องบินที่กำลังทะยานขึ้นสู่บนท้องฟ้า และเสียงระฆังที่ดังมาแต่ไกลสามารถพบเจอได้ตามวัดวาอารามเป็นต้นครับ ครูโบเก้ครับพอจะทราบไหมครับว่าเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินอกเหนือจากตัวอย่างที่นำมาให้ฟังแล้วมีเสียงอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ เสียงตบมือที่ดัง แปะ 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 และเสียงไซเรนรถตำรวจที่ดัง วีวอวีวอ ถูกต้องไหมคะมาสเตอร์ตัว
ถูกต้องแล้วครับครูโบเก้แล้วเด็กๆล่ะครับรู้จักเสียงอะไรบ้างครับที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติงั้นเราไปลองเล่นเกมทายเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติกันครับครูโบเก้ครับช่วยอธิบายกติกาการเล่นเกมทายเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติให้เด็กๆฟังหน่อยครับ
ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติดังขึ้นมาให้เด็กๆตั้งใจฟัง พร้อมกับมีรูปภาพปรากฏอยู่บนหน้าจอ 2 รูปภาพ โดยให้เวลาเด็กๆคิด 5 วินาที แล้วเลือกรูปภาพตอบให้ตรงกับเสียงที่ได้ยินนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมทายเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติต่อไปนี้ คือเสียงอะไร โอเคครับ ให้เวลาคิด 5 วินาที หมดเวลานะครับ เฉลยก็คือ หมายเลข 2 เสียงของเครื่องดนตรีทรัมเป็ตครับ
ข้อที่ 2 เสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติต่อไปนี้คือเสียงอะไร โอเคค่ะ ให้เวลาคิด 5 วินาที หมดเวลานะคะ เฉลยก็คือ หมายเลข 1 เสียงเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
เด็กๆครับ สนุกกันไหมครับกับเกมทายเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติที่มาสเตอร์ตัวและครูบูเก้นำมาฝาก ตอนนี้เด็กๆคงจะสามารถแยกเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆเองได้แล้วนะครับ
ก่อนจากกันไปครูบูเก้ขอฝากให้เด็กๆ ฝึกฟังเสียงต่างๆ รอบตัวอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดทักษะการฟังที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้วิชาดนตรี เรื่องการกำเนิดเกิดเป็นเสียง ตอนเสียงที่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ ครูบูเก้และมาสเตอร์ตัวต้องขอตัวลาไปก่อน ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ